สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบ มื้อนี้อยู่ปั้มน้ำมัน ก่อนสิเข้าโคราชนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศปั้มน้ำมัน ช่วง 5 ทุ่มกว่า ช่วง 5 ทุ่มกว่านะครับ อันนี้คือบรรยากาศ นะครับ ปั้มน้ำมันนะ บรรยากาศปั้มน้ำมันนะจะมีรถมาจอดนอน รถมาจอดนอน บรรทุกมาจอดนอน บรรทุกมาจอดพักผ่อนนะ ปั้ม ที่ร้านอาหารพร้อมครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ศูนย์อาหาร ศูนย์อาหารนะก็มานอนนะ ไปต่างๆนะ หลังจากที่เพิ่นได้ ขับ รถนะครับเดินทางมาเมื่อยๆนะ มันก็มีลานกว้างนะลานกว้างพอได้ มีเซเว่นนะ มีห้องน้ำ มี ธรรมชาติ นะ ปั้มหยังบ่รู้จักนะตอนนี้ นี่ รู้สึกรายงานคลิป คลิป เบิ่งเรื่อยๆ